ห้ามกินวาซาบิ Ep สาม
น้ำลายใครตรงนี้บ้างเนี่ย
ไอ้สัส
อย่าราดน้ำจิ้มให้กูก่อนเลย ชุบ
ห้ามกินเกินคนละสองชิ้น
เออ
พี่สองผมก็สอง
มาแล้ว
คำนวณล้วนๆน้องเลย
ใครจะเข้ารวมเลย
เฮ้ยพี่อย่าคิดนานพี่อย่ามามีหลักการกับผม
ให้เยอะไปวะเนี่ยรอบที่แล้วเยอะตรงนี้วะเนี่ยนอนท้องอืดนะมึงเอ้ย
อ่าสอง
ความหล่อพี่อาจจะสู้เราไม่ได้แต่เรื่องคำนวณนี่พี่เฮียไม่เคยพลาด
นี่
พลาดขึ้นมาแล้ว
อ่ามันเริ่มใกล้
ช่วงเนี้ยกูบอกเลยกูผีผามไม่ได้ นั่นแหละ
นี่แหละนี่แหละ
นี่แหละเจมส์เจมส์เจมส์ดู
ก็มาดูกันนะครับว่าเป็นพี่ชายที่ดีหรือเปล่าก็ผมก็จะกินหนึ่งชิ้นแล้วกันนะครับ
อืมเจมส์ไม่มีพี่มีน้อง
จริงๆมันไม่ได้ขนาดนั้น
คนดูจอ
ดูเองอ่ะ
เฮ้ยไม่รู้สึกอะไร
มึงบีบอะไรให้มันเนี่ย
อะไรนั่นสังขยาเหรอ
เออ
กูว่ากูจะแค่แกล้งๆเล่นแล้วมันจะเริ่มเริ่มเผ็ดอ้าวมันไม่เผ็ด
ไม่เชื่อบีบให้กูดิ
เอาอีกเอาอีกคุณชนะมันเป็นเพื่อนมันอาจจะเป็นของปลอม ขึ้นมาขึ้นนิดนึงเยอะขึ้นเยอะไหนเจมส์ลองนี่
กูไม่เชื่อว่ะ
ไม่ไม่เชื่อ
ไม่เป็นไร
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
เจมส์พัทไม่เป็นไรเลยอ่ะ
โอ้โห
ไม่เชื่อ